ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ ได้เวลาของการออกกำลังกายนะครับก็ step ที่1นะครับในวันนี้ในการออกกำลังกายของผมก็คือ การวอร์มกล้ามเนื้อนะครับเป็นการบิดลำตัวง่ายๆนะครับนั่นก็คือการนอนแบบแท้งเลยเนาะ ก็นอนลงไปนะครับ โก่งตัวขึ้นนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ตั้งศอกนะครับเอาไว้เนาะแล้วก็บิดตัวนะครับซ้ายขวาซ้ายขวา ช้าๆนะครับหายใจเข้าลึกๆนะครับเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องไว้นะครับ ท่านี้ก็จะทำให้สีข้างของเรานั้นมีความกระชับและคมชัดมากขึ้นนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปประมาณ45วินะครับแล้วเราก็จะพักประมาณ15วินะครับ ก็จะทำไปหมุนเวียนไปแบบนี้นะครับหรือไม่ก็ใครสามารถทำได้เยอะๆจนแบบ กล้ามเนื้อเกร็งจน หมดแรงก็ดีนะครับเพราะมันจะทำให้ไขมันละลายได้เร็วขึ้นนะครับการออกกำลังกายแบบอย่างหนักเนาะการออกกำลังกายจะต้องออกอย่างสม่ำเสมอและมีความแข็งแรงนะครับ ก็สาระก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือท่าแรกของพี่นะพี่ก็จะออกไปฮะอึบ อัพ อึบ อัพอะไรนะฮะนี่คือการวอร์มกล้ามเนื้อเฉยๆนะครับยังไม่ได้เอาจริงเอาจังเนาะ ก็จะดูแบบ ชิลๆหน่อยนะครับ step แรกเนาะก็จะมีลูกสาวมาให้กำลังใจนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาละพักก่อนนะครับหลังจากเสร็จไป1 step แล้วนะครับจังหวะนี้ ก็เอาละ เตรียมตัวเพื่อที่จะเริ่มนะครับใน step ต่อไปเนาะ step ต่อไปก็เป็นการนอนเหมือนเดิม แต่เป็นการกางแขนออกและเหยียดตรงแล้วก็ใช้เข่าแตะสลับนะครับท่านี้ก็ได้สีข้างเช่นกันนะครับคือการเกร็งกล้ามเนื้อแล้วก็ ยกขามาแตะที่ข้อศอกนะครับหรือแขนก็ได้นะครับ บิดตัวเกร็งหน้าท้องแล้วก็เอาเข่ามาแตะเนาะ ท่านี้ก็จะช่วยทำให้สีข้างของเราแข็งแรงแล้วก็ซิกแพคตรงท้องน้อยของเรานั้นชัดขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับโอ้ ทำทรงแข็งแรงแต่เริ่มสั่นน้องดูหัวดิตึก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  คือที่มีอาการสั่นเพราะว่าบอกเลยนะครับว่า มัน <laughs> หนักหนาสากันนะครับค่อนข้างที่จะเหนื่อยเนาะอึบ อัพบอกเลยว่าในใจนี่แบบโอ้ยสู้โว้ยถามพี่เหนื่อยไหมพี่เหนื่อยนะ แต่ว่า เพื่อรูปร่างนะครับที่พี่ชอบเนาะ หอบพี่บอกเลยอ่ะ มาเตรียมพร้อมในท่าต่อไปนะครับท่าต่อไปก็ จะเป็นการนอนหงายขึ้นนะครับ เอามือถือออกมาแป๊บหนึ่งนะครับก็นอนหงายขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการ ยกขามาแตะกับศอกนะครับ สลับกันเนาะ ท่านี้ก็เหมือนกันนะครับซิกแพคคือพี่จะเน้นซิกแพคเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่ เล่นแล้วยากนะครับ ไม่ใช่แค่เล่นยากนะ รักษาไว้ก็ยิ่งยากครับ คือเราต้องเล่นอย่างสม่ำเสมอนะ หน้าท้องนี่สำคัญมากครับ เพราะว่าเวลากินแล้วไขมันจะไปรวมตัวที่ท้องมากขึ้นนะครับทำให้ท้องนี้มีไขมันเยอะกว่าจุดอื่นนะครับ ดังนั้นพี่เลยเล่นให้ ตรงหน้าท้องเนี่ย มีความกระชับมากกว่าส่วนอื่นนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ ละลายไขมันได้ดีขึ้นด้วยนะครับ สำหรับท่าพวกนี้เนาะ ก็หมดไปอีกหนึ่ง step นะครับ เฮ้ยทำทรงแข็งแรงแต่ตอนนี้เริ่มหมดแรงนะครับยังไม่จบนะครับยังไม่จบนะครับ มีต่อนะฮะก็ท่าต่อไปนะครับ จะเป็นการแบบ ขึ้นแบบตรงนะครับ เกร็งหน้าท้อง เหยียดตรงแล้วก็ขึ้นมาครับ ขึ้นไม่ต้องขึ้นสุดเนาะเป็นการเกร็งหน้าท้องนะครับ เพื่อทำให้แบบหน้าท้องของเรากระชับ เราก็ต้องขึ้นมาช้าๆลงไปช้าๆนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเจ้าวันนี้ ตอนนี้ที่พี่พากย์เสียงนี่พี่ก็ยัง ออกกำลังกายอยู่นะครับ นั่นก็คือการ ซิทอัพขึ้นลงอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็พากย์เสียงไปด้วยนะเพื่อไม่ให้เวลาสูญเปล่าไปนะครับ ก็คือออกกำลังกายด้วยแล้วก็พากย์เสียงลงไปด้วยเป็นไง จะได้แบบไม่เสียเวลานะครับ เสียงมันก็เลยจะออกมาสั่นๆนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า มันเหนื่อยเนาะ <laughs> การออกกำลังกายมันดีนะครับ ดีจริงๆฮะทำให้เราแข็งแรงเนาะ เอาละ พอยุคนี้คนเรามักจะอ้วนนะครับหันมาดูแลสุขภาพกันหน่อยนะครับ โอเค ก็หลังจากได้ step นี้ไปก็พักหนึ่งพักแป๊บนะครับ พักก่อนน้องๆคนไหนไม่ไหวก็เบรกก่อนได้นะครับหลังจากที่พร้อมแล้วก็ มา เริ่มหน้าอกกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการบีบรัดหน้าอกนะครับทำให้ร่องหน้าอกมีความคมชัดขึ้นนะครับ ท่านี้เหมาะกับคนที่มีหน้าอกใหญ่ๆเนาะ ก็จะทำให้หน้าอกคมชัด แล้วก็เป็นร่องลึกผ่าตรงกลางแบบกระชับแบบแข็งแรงนะครับ ก็จะทำตามนี้เลย เฮ้ยตอนนี้เริ่มหมดแรงแล้ว เริ่มสั่นนะท่านี้บอกเลยว่ากินกำลังมากครับ เพราะว่าพี่ ทำบนดัมเบลเนาะมันก็จะทำให้กิน กำลังกล้ามเนื้อมากกว่าปกติ เอาละครับ ตอนนี้ก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ย <laughs> เสียงสั่นแล้วนะครับบอกเลย ของจริงฮะ แต่ว่า ถ้าไม่เหนื่อย มันก็ไม่ได้ผลลัพธ์ ดังนั้นก็ต้องทนเหนื่อยฮะ เอาละครับ ก็หลังจากตรงนี้ เราก็จะไปท่าต่อไปเลยนะครับ เฮ้ยพักเหนื่อยแป๊บ ก็ เตรียมพร้อมสำหรับท่าต่อไปนะครับ เอาละท่าต่อไปเราก็จะมาแตะเข่าสลับนะครับโชะ โชะ โชะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทำทุกวันดีทุกวันนะครับ เฮ้ย บอกเลยว่าเหงื่อชุ่มฮะ บอกเลยว่าเหงื่อชุ่มฮะ ทำได้ทำเลยนะครับน้องๆสามารถทำตามได้นะครับมีประโยชน์แน่นอนเนาะ สลับไปเรื่อยๆนะครับ บิดตัวเล็กน้อยเกร็งหน้าท้องนะครับค่อยๆยกขามาแล้วก็แตะสลับเนาะ ทำไปเรื่อยๆนะครับรับรองช่วยได้เนาะ หลังจากได้เซตแล้วก็พักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จิบน้ำนะฮะ กินเยอะไม่ได้นะครับถ้ากินเยอะไปเดี๋ยวจะทำให้เราจุกนะครับ เอาละครับ หลังจากที่กินน้ำแล้ว ก็ เตรียมพร้อมที่จะมาเล่นในเซตถัดไปนะครับ ก็เซตถัดไป เราก็จะมา เริ่มแล้วนะครับ การบิดตัว ทิ้งน้ำหนักไปด้านข้างนะครับ ทีละข้างเนาะ แล้วก็ใช้แขนกับหน้าอกเกร็งแล้วก็ผลักขึ้นมานะครับ เป็นการกดน้ำหนักนะครับ ทิ้งน้ำหนักลงไปซ้าย ขวาช้าๆนะครับใช้เน้นการเกร็งเนาะ เน้นการเกร็งกล้ามเนื้อนะครับก็จะทำให้ กล้ามเนื้อของเรานั้นออกมาแข็งแรงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอยากจะถามลูกสาวนะว่าไปนั่งทำอะไรตรงนั้นฮะดูทำเหมือนเอียงตามเรานะครับแต่ว่า <laughs> ไม่นั่งทำอะไรไม่รู้ โอเค ก็ เสร็จไปอีกหนึ่งท่านะครับ วันหนึ่งพี่ก็จะออกประมาณสัก30 นาทีนะครับต่อวันนะครับในการออกกำลังกายเนาะก็ไม่ได้จับเวลาหรอกครับแต่เวลาออกไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะทำให้เราแบบ เพลินไปกับการออกกำลังกายนะครับท่านี้เป็นการงัดดัมเบลนะครับกล้ามหัวไหล่และหน้าอกนะครับ เหยียดเกร็งตัวตรงนะครับแล้วก็ใช้แขนในการงัดเนาะ ทำให้กล้ามแขนของเรานั้น ตึงนะฮะ ค่อยๆงัดช้าๆนะครับเน้นโฟกัสที่การเกร็งเนาะ ถ้าเราเกร็งถูกจุดมันก็จะทำให้กล้ามของเรานั้นมีความคมชัดถูกจุดนะครับ เก่งไป เก่งไปฮะแหมลูกสาวมาบังกล้องเฉย โอเคฮะก็จะประมาณนี้เนาะทำไปเรื่อยๆนะครับ กำลังใจฮะลูกสาวนี่คือกำลังใจที่ดีเลยนะครับ <laughs> กองเชียร์หรือตัวยุ่งก็ไม่รู้นะครับ โอเค พักก่อนนะครับเพื่อเตรียมตัวที่จะมาลุยกันในเซตต่อไปเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มชุ่มฉ่ำไปด้วยเหงื่อแล้วนะครับแล้วก็ เริ่มหมดแรงนะครับ แรงจูงใจฮะ ก็คือความชอบนะครับ <laughs> เอาละอันนี้ก็จะมา เล่นสี่ข้างบ้างแล้วนะครับ ก็ทำตามในรูปเลยเนาะ เหยียดตัวตรงเท้าแขนลงมาด้านหนึ่งเอียงข้างแล้วก็นี่ยังไง ทิ้งตัวลงแล้วก็งัดขึ้นนะ ก็จะทำให้สี่ข้างของเรามีความคมชัดขึ้นนะครับ อันนี้เราจะทำสลับกันไปซ้ายขวาเนาะทีละเซตนะเซตละ45นะ45วินาทีนะครับ ก็จะทำหมุนเวียนกันไปนะครับไปเลยลุยกันไปยาวๆครับน้องรักของพี่ เอาละลุยกันไปฮะ ประมาณนี้เนาะ เราจะทำไปเรื่อยๆนะฮะ เริ่มจะยกตัวเองไม่ไหวแล้วนะครับก็สลับข้างนะครับ โอ้ยเริ่มหมดแรงเริ่มจะขยับไม่ไหว เอาละฮะก็มาดูทำอีกฝั่งหนึ่งครับ เฮ้ย ทำทรงแข็งแรงแต่ตอนนี้แรงเริ่มไม่แข็งด้วยแล้วนะครับ <laughs> เริ่มหมดแรงแล้วนะครับตอนนี้อ้อย บอกเลยว่าของจริงฮะมันอยู่ที่การ เหนื่อย <laughs> พี่บอกเลยเหนื่อยจริงเหนื่อยจัง โอ้ย เอาฮะ <laughs> เกลือ ไปฮะทำกันไปเรื่อยๆฮะเออ ตามนี้เลยน้องๆที่น่ารักของพี่ ออกกันไปตามนี้เลยนะครับอ้อย ยืบ อืบ อืบ <laughs> โอ้ยทำต้องแข็งแรงไปเรื่อยนะฮะแต่ว่าเริ่มจะไม่ไหวเลยนะครับ เอ้ย เต็มที่จริงๆนะครับกับการออกกำลังกายของพี่นะโอ้ย เริ่มจะพยุงตัวเองไม่ไหวแล้วนะครับแต่ว่ายังขอจิบน้ำเรียกพลังก่อนนะครับ ฮืบ ก็พี่จะดื่มเฉพาะน้ำเปล่านะครับ พวกน้ำอัดลมน้ำหวานพี่จะไม่ดื่มเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ไขมันของเรานั้น มากขึ้นโดยเร็วเลยนะครับพวกน้ำหวานเนาะไม่ดีนะครับ เอาละ ท่าต่อไป ก็จะเป็นการยืนบ้างนะครับบริหารหัวไหล่กันบ้างนะครับท่านี้ เฮือบ ท่านี้บอกเลยว่า มาทำตอนนี้ ดัมเบลนี่แทบจะร่วงใส่หัวแล้วนะครับ หมดแรง ของจริง โอ้ย สุดจริงสุดจังฮะบอกเลยว่า เหนื่อยจริงฮะ ช้าๆนะครับเน้นการโฟกัสที่การเกร็งนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องแบบเน้นว่ากี่ทีนะครับ คือการออกกำลังกายคือการเกร็งกล้ามเนื้อนะครับคือเกร็งจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วแล้วเราค่อยหยุดก็ได้นะครับเพราะว่าไม่จำเป็นต้องนับนะครับว่า1 2 3คือมันไม่มีผลนะครับถ้าเรา นับไว้แต่ว่าถ้าเราไม่เกร็งมันก็จะทำให้เราแบบ ไม่ได้นะครับไม่ได้โฟกัสนะครับ ไปเอาละ มาดูท่าต่อไปนะครับ ท่าต่อไปก็เป็นการ ปั๊มหน้าอกนะครับ อันนี้จะถ่างออกเนาะ เพื่อเพิ่มน้ำหนักนะครับก็คือยกขาขึ้นนะครับถามว่ายกทำไมเหรอ ยกเพื่อทิ้งน้ำหนักมาด้านหน้าครับ เป็นการเพิ่มน้ำหนักให้กับ มันหนักด้านหน้าครับให้หน้าอกเรารับน้ำหนักได้มากขึ้นเนาะก็คือการทิ้งน้ำหนักนะครับให้เราแบบยกขาขึ้นเพื่อทำยังไงก็ได้ครับให้หน้าอกของเรารู้สึกว่า น้ำหนักมาโถมด้านหน้าครับ มันจะทำให้ กล้ามเนื้อของเราได้รับแรงต้านทานเยอะขึ้นนะครับก็จะทำให้เราแข็งแรงขึ้นนะครับ เพราะว่า เราจะสามารถเพิ่มน้ำหนักให้กับตัวเองได้โดยการทิ้งน้ำหนักไปนะที่ด้านหน้าแล้วก็เกร็งนะครับ เอาล่ะก็จะทำไปนะฮะ หมดแรงแล้วฮะ โอ้ย ทำทรงแข็งแรงแต่แข็งไม่อยู่แล้วครับพี่บอกเลยว่าหอบฮะ เฮ้ย ลูกสาวพยายามจะทำตามนะฮะแต่นางก็ยังตัวเล็กเกินไปนะครับที่จะมาเล่นท่าพวกนี้ได้นะครับ <laughs> เอาละฮะเราก็มาเตรียมตัวที่จะมาทำท่าต่อไปเลยนะครับ ท่าต่อไปก็จะเป็นการนอนนะฮะ หันมานอนกันบ้างนะครับ เหยียดแขนและเหยียดขานะครับกางออกนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาช้าๆนะครับซ้ายสลับกับขวานะครับโอ้ย ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำทรงแข็งแรงไว้อึ๊บ ทำทรงแข็งแรงไว้ครับ เฮือเฮือแข็งแรงไว้ครับ ทำทรงแข็งแรงไว้เฮือ เฮือ เฮือ เฮือทำทรงแข็งแรงต่อไปนะครับ จะยกไม่ขึ้นแล้วนะครับบอกเลย ทำทรงแข็งแรงต่อไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งท้อฮะถ้าเหนื่อยก็พักได้นะครับโอ้ย พี่นี่สุดยอดแล้วฮะ จะยกไม่ขึ้นแล้วครับน้อง ไม่ต้องเก๊กกันแล้วครับตอนนี้ หมดคือหมดฮะโอ้ย เอาแล้วครับก็ เตรียมพร้อมฮะ พักแป๊บหนึ่งนะครับ จัดระเบียบก่อนนะฮะเพื่อจะมาลุยกันใน ท่าต่อไปนะครับ เอาละครับ ก็ มา ท่าต่อไปก็จะเป็น ท่าสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นการ ต้นแขน และหน้าอกและหัวไหล่ไปในทีเดียวเลยนะครับ ก็ทำตามนี้เลยนะครับ เกร็งเลยนะครับ อธิบายไม่ถูกแล้วฮะเพราะว่าเริ่มเหนื่อยเนาะ <laughs> ก็ทำตามในรูปเลยนะครับ เกร็งกล้ามเนื้อนะครับ หน้าอกหัวไหล่แขน กางออกยกขึ้น เสร็จทานลงมาช้าๆ เกร็งกล้ามเนื้อหุบมาที่หน้าอก ทิ้งน้ำหนักลงไปเกร็งหน้าแขน งัดขึ้นเกร็งหน้าอกและต้นแขน กางออกเกร็งหัวไหล่และต้นแขน ยกขึ้นเกร็งหัวไหล่และต้นแขน ลงมาเกร็งหัวไหล่และต้นแขน เกร็งหน้าอก ทานลงเกร็งหน้าอกและต้นแขน ยกขึ้นหน้าอกและก็ต้นแขนนะครับ <laughs> จังหวะนี้ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็สลับไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ โอ้ย เหมือนจะเริ่มยกไม่ขึ้นแล้วนะครับ พอทำเยอะๆมันก็หมดแรง ตอนนี้เก่งฮะ ก็ เนี่ยฮะ วันนี้เซตการออกกำลังกายก็ จบไปแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าไปต่อนะฮะ ก็เสร็จสิ้นนะครับกับการออกกำลังกายของพี่เนาะในวันนี้นะครับ ก็ หลังจากเสร็จจากการออกกำลังกายพี่ก็จะมาเช็คดูนะครับว่า รูปร่างเป็นยังไงเนาะก็เอาอันนี้ก็คือ รูปร่างหลังจากออกกำลังกายนะครับ ก็คือกล้ามเนื้อจะกระชับแล้วก็กล้ามก็จะแบบ มีความคมชัดขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการทำให้กล้ามเนื้อมันฟูขึ้นหลังจากออกกำลังกายนะครับ ก็นี่คือรางวัลนะครับ หลังจากที่เราออกกำลังกายเนาะ ตอบแทนมาด้วยแบบรูปร่างที่ดีนะครับ ก็พี่ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆคนนะครับ หันมาออกกำลังกายนะครับ ก็ ดูฮะมันเป็นอะไรที่แบบ นะ ถ้าคนชอบครับจะเข้าใจนะว่าการออกกำลังกายมันสำคัญยังไงนะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆคนนะครับ ที่สนใจการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็อยากจะให้ชักชวนให้น้องๆทุกคนหันมาออกกำลังกายร่วมกันนะครับ EP นี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ลากันก่อนนะครับ บ๊ายบาย สู้ๆ